พี่บุ้งกี๋วิ่งไปหาน้องเลยเนี่ย ไอตัวนี้ ทำไมไอตัวโอ้ ไม่ได้เหลือสองตัวนะเนี่ยเมื่อกี้เห็นสองตัวดูดิ แอดดูบุ้งกี๋หน่อยมันวิ่งมาแอดดูบุ้งกี๋หน่อย ดูบุ้งกี๋หน่อย สี่ตัว ดูบุ้งกี๋โอ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย จำมั่มมากแล้วก็หูตกด้วย มานี่เร็ว โอ้ยตัวเนี้ยจำมั่มมากเลยโอ้ยหูตกด้วยหูตกด้วย ไม่ได้ล่อมาซะหน่อยไปไปเล่นหน้าบ้านตัวเองไป พี่บุ้งกี๋ บุ้งกี๋ บุ้งกี๋เดี๋ยวหนูดีก็จัดการหรอก โอ้ยโดดข้ามหัวลูก บุ้งกี๋ จุ๊ม บุ้งกี๋อย่ายุ่งกับน้อง บุ้งกี๋อย่ายุ่งกับน้อง อุ้ยแต่มันน่ารักจริงๆนะไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยน่ารักจริงๆ บุ้งกี๋ อย่าทำน้อง โอ้ตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะว้ายว้ายหนูดีว้าย อ้าหนูดีไม่เอา เอาไปไปกลับบ้านกลับบ้าน ไปกลับบ้าน โอ้ตัวนี้น่ารักว้าย อุ้ยอย่าทำอย่าทำอย่าทำหนูดี หนูดีอ้ายหนูดี หนูดีใจเย็นๆโอ้ยหนูดี โอ้ยเจ็บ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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไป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 ตัวนี้มันน่ารักอ่ะ เอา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  โอ้ย มาพี่บุ้งกี๋กลับบ้านแล้ว โอ้ยโอ้ยนั่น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  นั่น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  ทำไมตัวนี้มันหูตกได้ใคร ไม่หูมันตก
พ่อมันทุกตัวแหละ หูมันตกทุกตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยเหลือเท่านี้เหรอจ๊ะ เหลือสี่ตัว ตัวนี้อ้วนโอ้ยตัวนี้ผิวดีมากเลยตัวนี้ผิวดีมากเลย หนูดื้อ โอ้จุ๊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  โอ้ยตายแล้ว ว้ายตายแล้วตายแล้ว ดูดิ นู่นตัวขาวนอนอยู่ในบ้านไปเข้าบ้านไป ไปเข้าบ้านไป ไปเข้าบ้านดีกว่าไป ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านไปเก็บไปเก็บไปเก็บ ไปเก็บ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  ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ โอ้ยตะปูตะปีตะปูตะปี
เริ่มวิ่งตามแม่อยากให้ เขาเลี้ยงไม่ดีไง เลี้ยงโตทิ้ง